สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิงงัวงามอ่าของซื้อว่าหยังครับ
ตะครับ
ของตะ
ครับผม
นะครับของอ่าน้องตะหรือว่าพี่ตะ
น้องครับน้อง
น้องเนาะ
ครับน้องครับ
<laughs> น้องตะเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าพิกัดบ้านมันอ่างน้อย
บันอ่างครับ
มันอ่าง
ครับ
มันอ่างน้อยหรือมันอ่างซื่อ
บันอ่างหน่อยนะครับ
มันอ่างน้อยนะครับอ่าตำบลบุงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับมื้อนี้น้องตาสิเปิดทั้งหมดจักโตครับนี่
อ่างหน่อยครับ ครับผม แม่สาวหนึ่งกับแม่ลูกครับ
แม่สาวหนึ่งกับโคมหนึ่ง
ครับผม
นะครับอ่ามาเบิงแม่สาวก่อนพี่น้องแม่สาวนี่นะครับท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่นบ่
ร้อยร้อยเกือบร้อยห้าสิบนะครับ
ครับประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบเกือบร้อยห้าสิบไปทั้งบวกหลายกว่าเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
แข้งขาถือว่าใหญ่ครับลำโตยาวอ่าเรื่องกระชับเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้เป็นเต้าหู้คักแถงงัวแม่นี่
โอ้ยครับ
นมซีนมซีหัว
นมซีครับ
นะครับ นมซีคลิปหูดำออกโบดนะครับแข้งขาหนาแข้งขาคอดำนะครับหนาขาดำนิดนึงเนาะครับเนาะอ่าหลังเปเลดเฟดพี่น้องขวัญอยู่หมองนางทับหนังหนาเนาะครับแม่นี่เนาะถือว่าหนังหนาอ่าเดี๋ยวบาจูนเบิงกระดูกดูกบ่สุด
บ่ครับดูบ่สุดครับ
บ่สุด ถ้าสุดก็บ่เอาเขาคือกัน
บ่ครับบ่ครับ <laughs>
<laughs> โอ้ยไปสิซื้องัวดูกสุดเขามาไว้เนาะ
ครับ
<laughs> โอ้โคนหางใหญ่นะครับพี่น้องเครื่องดำโอ้งามครับพ่วงหางยาวนะครับเล็บเล็บงามขาบ่ทกบ่ถอนนะครับเนาะ
บ่ครับบ่ครับ รับประกันครับขาถกขาถอน
ครับผม อ่าเพิ่นอายุจักเดือนแล้วครับเนี่ย
สองปีกว่าครับ
สองปีกว่าสมแล้ว
ครับ เพิ่งสมครับได้เดือนกว่าครับ
แม่อ่าผสมกับพ่อนี่
ครับปีศาจแดงครับ
ปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์พี่น้องเดี๋ยวบาจูนขอเบิงทางหลังนะครับมีหลอดนะครับหลอดสีฟ้าผสมเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมหกสามนะครับกำหนดคลอดกับเมษาปีหน้านะครับเนาะสิบสามกรกฎาคมเดือนหนึ่งพอดีเดือนกัว
เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกัวนะครับ
ครับผม
เดือนกัวแล้วก็สิประมาณอ่าสองรอบเตินแล้วเนาะ
ครับผมสองรอบกว่า
สองรอบเตินแล้วผ่านผ่านรอบวะ
ครับ คือว่านายครับ
<laughs> น่าสิผ่านอยู่
ครับ
ครับเปิดไปเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นบาท
ครับต่อได้ครับ
ราคาห้อง
ราคาห้องซื้อครับ
ครับผมราคาห้อง
ครับ
ต่อได้หลาย
ต่อได้หลายครับ ต่อได้เยอะครับ
โอ้สุดยอด
ครับผม
<laughs> อ่าถูให้เพิ่นเพิ่นอยากให้ถูให้นั่นโอ้ว่าตัวละอ่าแดงแบบแห้งถึกแดงแห้งแดงพี่น้องงัวแม่นี่ผิวเพิ่นละเอียดเนาะน้องตาเนาะ
ครับ
ผิวเพิ่นละเอียดดี
ผิวละเอียดหนาครับ
ละเอียดแล้วก็หนา
เนื้อหนังหนาดี
อ่าเนื้อหนังหนานะครับ
ครับ
งามนี่คือแม่สาว
แม่สาวครับ
อ่าคือท้องแรกเลยเนาะ
ท้องแรกครับเพิ่งสมครับ
ท้องแรกบานมาเบิงแม่ลูกครับบานพี่น้องโอ้ยตัวไหนแม่ตัวไหนลูกนี่ <laughs>
นี่ครับ แม่
ใหญ่สีซ้ำกันล่ะพี่น้อง
ครับ
แม่นี่แม่วังหันว่าว่าหนังเพิ่นงามสีเพิ่นงามแล้วมาพ่อแพ่นี่พี่น้องอุ้ยอ่าเขานี่เฮ็ดเนาะครับเนาะ
อยู่ เขาบ่ได้เฮ็ดครับ
บ่
ครับ เขาบ่ได้เฮ็ดครับ
โลนธรรมชาติบ่
โลนธรรมศาสตร์ครับตัวนี้
โอ้ยสุดยอดพี่น้องเขาโลนธรรมชาตินะครับเนาะ
ตัวนี้โลนธรรมศาสตร์ครับ ครับ
ท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบ
ร้อยเจ็บบ่แม่นร้อยห้าสิบอยู่บ่ครับสูงกว่าตัวนั้นอยู่ครับ
แม่นบ่ โอ้บ่าวจูนยืนอยู่เทิงโน่นพี่น้อง
ครับ
<laughs> งัวเพิ่นอยู่ต่ำนะครับประมาณเกือบเกือบร้อยห้าสิบนะครับเนาะโอ้ยปัจเจ้าของวันผู้เว้าปัดยืนเทิงโน่นพอดี
ครับ <laughs>
<laughs> ร้อยประมาณร้อยห้าสิบบวกลบนะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเขาธรรมชาติติ
เขาธรรมชาติครับตัวนี้
เขาธรรมชาติแข้งขาถือว่าใหญ่หน้าขาดำพี่น้องขวัญอยู่หม่องนางทับโนกะงามเนาะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งหน้าเพิ่น
ครับ ครับ เขาธรรมชาติ
อ่านิดนึงนะครับคลิปหูดำออกโบดโอ้ยบามันเลือดสูงพี่น้องหน้าเอิกกว้างครับ เรื่องบักพร้าวใหญ่เล็บงามเนาะครับเนาะ เอาเอากันละทั้งนั้น <laughs> ย่อๆกันย่อๆกันเฮ้ย <laughs> โอ้ยเหลี่ยมยุบยุบอยู่พี่น้องแห้งถือแดดแห้งเหลี่ยม
ครับ
เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับเนี่ย
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกตัวนี้โอ้ยลูก
ครับ ครับ ตัวเถิก ตัวสองนี่แม่เริ่มจะจะจับสัตว์หรือ
จะจับสัตว์
จะเป็นประจำเดือนนะครับนี่ครับ
ครับ อ่าลูกเพิ่นนี่จักเดือนแล้วเนี่ย
แต่ว่า ได้ห้าจะหกเดือนนะครับ
ห้าเดือนเป็นตัวผู้นะครับเนาะ
ครับห้าเดือนกว่า ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ครับ
ลูกพ่อใดหูจักบ่ครับเนี่ย
ลูก ลูกตัวไหนเนาะจำจำบ่ได้ครับ มันมัน มันอ่าแบบว่าเพิ่นเฮ็ดใบเสียนะครับ
ครับ
ครับงัวเพิ่นเฮ็ดใบเสีย
อ๋อผสมเทียมไว้อยู่
สมเทียมครับ
ครับ
มีใบแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเสียครับ
เป็นเฮ็ดใบเสีย
ครับ
น่า น่าสิเป็นพ่อบามันดังๆอยู่เนาะครับเนาะ
กับดังๆอ่าพ่ออยู่ อยู่ศรีสะเกษบ่ครับพ่อมัน
โอ้พ่ออยู่ศรีสะเกษ
ครับ เห็นครับศรีสะเกษอยู่ ชื่อว่าหยังเนาะม่นแค้นหรือหยังนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะครับ
ครับโอ้ <laughs> สุดยอดซื้อซื้องัวบ่
ซื้อพ่อโตพ่อน่ะนะครับพ่อเพิ่น
โอ้ นึกว่าซื้ออย่าง
ฟาร์มอยู่ศรีสะเกษ
อ๋อฟาร์มอยู่ศรีสะเกษนะครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวบ่าวจูนพาเบิงลูกชายเพิ่นก่อนนิดหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศแถวนี้บางยาก็หลายหลาย <laughs> ตัวผู้นะครับเนาะ
<laughs> ครับตัวผู้ครับ
ตัวผู้เอา มาสิเบิงไข่ อ่าไข่สองหน่วย
ครับ
ท่านใหญ่ปานใด
ครับเพิ่งหาเดือนกว่าครับ
ลำโตสูง ประมาณร้อยเกือบเกือบร้อยยี่สิบอ่ะเนาะร้อยสามสิบอ่ะเด้
หมูมันร้อยสามสิบพุ่นเหรอครับ
ร้อยสามสิบแล้ว
ร้อยสามสิบพุ่นเหรอครับเพียงเอิกนะครับ
เพียงเนื้อเอิกแล้ว อ่าเพราะว่าน้องตะนี่สูงร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบสองตอนนี้คือเพียงเล่านมแล้ว
ครับผม พี่ ครับพี่นะครับ
ห่วยเกินนมแล้วพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เกินนมแล้วประมาณร้อยสามสิบนะครับเนาะ
ครับประมาณสามสิบสามสิบ
ประมาณ บวก
อาจจะบวกอยู่นะครับ
ประมาณร้อยสามสิบบวกบวกพี่น้อง
ครับผม
แข้งขาถือว่าถือว่าสมส่วนเนาะครับเนาะแข้งขายาวใหญ่นะครับสำหรับงัวผูนะครับโอ้กำลังมีแห้งเดี๋ยวบ่าวจูนผ้าเบิงใส่ใส่แดดก่อนนะครับ
ครับ
หัวอัน หัวโหลนธรรมชาติคือกันอยู่บ่
ตัวนี้เฮ็ดครับ ลูกเพิ่นเฮ็ดครับ
อ๋อลูกเพิ่นนี่เฮ็ด นะครับ
เพิ่น
โคมนี่ อ่าแม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่างครับ
อ่าลูกลูกไส้ประมาณห้าเดือน
หาเดือนกว่านี่แหละครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนี่คือราคาห้องเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ ราคาห้อง
ราคาห้องอ่าลูกแรก
ครับ
ลูกแรกลูกที่สอง
ลูกแรก
ท่านนี้ขึ้น
ยังครับ
นะครับท่านนี้ขึ้น แม่หัวโลน
แม่หัวโหลนธรรมศาสตร์ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบานนี้ให้พี่น้องโทรมาสอบถามรายละเอียดเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดสี่
ครับ
เก้าสามหก
ครับ
สองเก้าสี่สาม
ครับน้องตะ
ครับน้องตาครับ
น้องตะครับอ่าพิกัดบ้านอ่า
ครับผม อ่างน้อยครับ
บ้านอ่างน้อยนะครับ
ครับผม
บ้านอ่างน้อยตำบลบุง
ครับตำบลบุง
ครับผม อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเดี๋ยวบ่าวจูนเบิงพี่น้อง
ครับผม
ธรรมชาติครับพี่น้อง
ธรรมชาติครับตัวนี้
ธรรมชาติครับอ่าเพราะว่าถ้าบ่ธรรมชาติมันสีงามกว่านี้
ครับ มันจะเป็นแบบโตลูกเพิ่นนี่ครับ
<laughs> มันจะเป็นแบบตัวหลกเพราะว่าฟังนี่เห็นนิดนึงเนาะครับเนาะแต่ฟังฟังนี่บ่มี
ครับ ครับ
นะครับนี่คือเขาธรรมชาตินะครับโหลนธรรมชาติอ่า คลิปนี้นะครับบ่าวจูนก็ขอบคุณน้องตะเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้มาเบิ่งงัวงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก็พอนี่เนาะครับเนาะ พอหนุ่มหน่อยอู้ยหลูบลอยแห้งพี่น้อง ถือว่าอนาคตพอพันเนาะครับเนาะอนาคตพอพันจันดีครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ